Accord 2.0 Hybrid ค่ะ เป็น Accord โฉมใหม่ค่ะลูกค้า ปี 19 แท้ค่ะลูกค้า เลขไมล์50,000ค่ะลูกค้าเกรด A หน้าสวยหลังสวยค่ะ
ย้ำชัดๆอีกครั้งสำหรับลูกค้าใหม่ของเรานะครับที่นี่เรารับประกันเลขไมล์แท้ทุกคัน นะครับไม่ว่าไมล์จะ 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000นะครับจนถึงต่ำกว่าหลักแสนของแท้ทั้งหมดไมล์เกินแสนไม่ต้องห่วงแล้วเพราะรับประกันแน่นอนอยู่แล้ว นะครับพวกไมล์ต่ำๆเผื่อราคาในแชร์นิดหนึ่ง นะครับพร้อมครับขอบคุณลูกค้าครับคันนี้ก้าวหน้าก้าวหลัง นะครับเปลี่ยน ไปล้างหนึ่ง ก้าวหน้า8 9พร้อมครับ
ค่ะคันนี้มีรอย R2 4A ตำหนิจากโรงงานนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า 690 ค่ะ 690,000 บาท มีไหม
ซื้อได้ครับซื้อปี 19 เดือน 11 ยังคงเป็นรถเกรด A นะครับ ในช่องหมายเหตุเราไม่ใส่ดอกจันเราใส่ความหมายชัดเจนคุณลูกค้าครับกรุณาอ่านในช่องหมายเหตุทุกครั้งนะครับรถคันนี้นะครับมีตำหนิเล็กน้อยจากโรงงาน นะครับนี่แหละครับ One Two Car Inspection นะครับแพลตฟอร์มรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดจากมาเลเซียนะครับมาร่วมมือกับเรา collaboration ในการตรวจรถทุกคันที่เข้าสู่การประมูลนะครับรายละเอียดท่านสามารถดูก่อนการประมูลได้ประมาณ 28 แผ่นในเว็บไซต์ประมูลรถ .com ทุกคืนวันเสาร์นับหนึ่งที่หน้าลาน
ค่ะ 690ค่ะหน้าร้านค่ะ นับเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ 692 694 696ค่ะ 698ค่ะ 698 ออนไลน์นับ 1 700,000 บาทค่ะ 700,000 บาทออนไลน์1เปลี่ยน702ค่ะ 702หน้าร้าน1 704นะคะ704 706 708 708ออนไลน์1 708ออนไลน์เปลี่ยน710ค่ะ710ออนไลน์1 710 712 712ออนไลน์1 712ออนไลน์เปลี่ยน714 716 716 718 718ออนไลน์นับ1 720 724 726 726ออนไลน์นับ1 726ออนไลน์เปลี่ยน728 728ออนไลน์1 728 730 730ออนไลน์1 732 732ออนไลน์นับ1เปลี่ยนค่ะ734 734ออนไลน์1 734ออนไลน์นับเปลี่ยน736 738 738ออนไลน์นับ1 738เปลี่ยน740 742 742ออนไลน์1 742ออนไลน์นับ2 742เปลี่ยน744 746ค่ะ746ออนไลน์นับ1 746เปลี่ยน748 750ค่ะ750ออนไลน์1 750ออนไลน์นับ2 750เปลี่ยน752 752ออนไลน์1 752ออนไลน์นับ2เปลี่ยนค่ะ754ค่ะ754ออนไลน์1 754ออนไลน์นับ2 754เปลี่ยน756 758 758ออนไลน์นับ1 758เปลี่ยน760 762 760ออนไลน์1 762ออนไลน์นับ2 762ออนไลน์ นับ3ค่ะ จบ